วันนี้วันที่เท่าไหร่ทุกคน พี่แจ๊คแกไม่ตื่นแกหลับลึก หลับลึกอีกแล้ว อ๋อยี่สิบสอง แม่สวยมากถ้าสวยก็ส่งของขวัญมาค่ะ ถ้าคิดว่าสวยก็ส่งของขวัญมา ถ้าคิดว่าสวยก็ส่งของขวัญมาเลยจ้ะ สวยงามมากๆขอบคุณค่ะ ทุกคนรอทานข้าวด้วยกันนะ ทุกคนรอทานข้าวด้วยกันนะคะ รอดูอาจารย์เบียร์ก่อนอาจารย์เบียร์มีอะไรอ่ะ อาจารย์เบียร์มีอะไรอ่ะ มีคนบอกว่าอนงตัวเล็กตัวน้อย พี่คนสวยสวัสดีค่ะ ทุกคนกินข้าวกันนะคะ แคปภาพส่งให้แล้วขอบพระคุณค่ะแคปภาพส่งให้แล้วขอบคุณค่ะ อืม คุณแพรรี่สวยมากลิปสีอะไร อ๋อรายการคนดังอืม น่าจะร้องเพลงพุ่มพวง เราอายเลยอ่ะสวยจัง ผู้ชายกดไลค์ลูกแหละผู้ชายกดผู้ชายกดหัวใจลูกผู้ชายกดหัวใจลูก ผู้ชายกดหัวใจ ผู้ชายกดหัวใจแปลว่าอะไรคะทุกคน ผู้ชายเรียนอยู่ เลื่อนมาเจอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อรบกวนโอนเงินภายในวันนี้ แล้วเราก็ไม่อยู่ด้วยสิ หนูรบกวนพี่พิมพ์เลขบัญชีให้หนูหน่อยได้ไหมคะ หนูจะได้กดโอนให้เลยค่ะ หวานฉ่ำ สวัสดี หนึ่งพันเก้าร้อย คนนะคะ สวัสดีค่ะ หมดในใจฉันนี้มีแต่เธอ มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ สวยมาก ขอบคุณค่ะ ทุกคนหิวข้าว